รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้เรายังคงมีสารธรรมนำสมัยที่จะช่วยให้เข้าใจชีวิตมาฝากกันต่อ
ในช่วงแรกของรายการท่านเจ้าคุณพระเมธีวรยานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพก็พร้อมรอทุกท่านอยู่แล้วค่ะไปติดตามกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ชีวิตของแต่ละคน ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะการเปรียบเทียบ ว่าชีวิตของเรานี่เราอยากจะให้เป็นเหมือนอะไร ชีวิตเปรียบเสมือนกับละคร มันก็มีหลายฉากหลายตอน ทั้งที่ชอบและไม่ชอบ ทั้งที่อยากให้ให้เกิดขึ้นและไม่อยากให้เกิดขึ้น การใช้ชีวิตก็เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ มันเป็นปกติธรรมดา อยู่ที่ว่า เราจะทำความเข้าใจ ในแต่ละฉากแต่ละตอนของชีวิตได้ยังไง ถ้าเราเข้าใจดีเราก็มีความสุข ในการใช้ชีวิตเหมือนกับการดูละคร หรือชีวิตเหมือนกับ เทียนไข ไหม้ลงไปแล้วก็สูญหายละลายไป ไม่ได้เกิดคุณค่าหรือสิ่งที่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตอยู่ไปวันๆเหมือนไฟที่มันไหม้ไส้เทียนลงไป ก็ค่อยๆอันตรธานหายไป ตามกาลเวลา ชีวิตเหมือนกับสายน้ำ ไหลผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โดยเฉพาะสายน้ำเนี่ย โบราณบอกว่าเราสามารถ ข้ามแม่น้ำสายหนึ่งได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ต่อให้กลับมาข้ามอีกครั้งมันก็ไม่ใช่แม่น้ำสายเดิมแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับชีวิตของเรา เราอาจจะบอกว่า ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเราก็คือคนนี้แหละ เจริญเติบโตมาจนถึงผู้สูงวัยก็คือคนนี้แหละ แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ มันก็เปลี่ยนไป ทั้งความรู้สึกนึกคิดทั้งอารมณ์ทั้งจิตใจทั้งประสบการณ์ทั้งความรู้ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าชีวิตก็เหมือนกับเรือที่มันแล่นอยู่ในมหาสมุทร แล่นไปเรื่อยนะ มีจุดหมายปลายทางบ้างไม่มีจุดหมายปลายทางบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าเราอยากมีจุดหมายปลายทางก็กำหนดทิศทางในการเดินเรือให้มันชัดเจน แต่ถ้าไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามในการดำเนินชีวิต เหมือนกับพระมหาชนกนั่นแหละ ไปทำการค้าขายเรืออับปางในท่ามกลางมหาสมุทร ก็ต้องหาวิธีการ เอาชีวิตรอด ไม่ยอมเป็นเหยื่อของพวกปลาสัตว์ร้ายในทะเล ก็คือต้องว่ายว่ายน้ำ ใช้ความเพียรพยายาม แม้จะไม่เห็นหนทาง ว่าทางเข้าฝั่งมันอยู่ตรงไหน แต่อย่างน้อยก็ยังได้แสดง ให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าเรามีความเพียรพยายาม ในการที่จะเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้นมาในชีวิตเราก็ต้องแสดงให้คนทั้งหลายเห็นว่าเรามีความพยายามในการที่จะใช้ชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย ไม่ตกอยู่ภายใต้อุปสรรคปัญหาที่มันครอบงำเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจการครอบงำของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เราพยายามที่จะสลัดออก เสียสละเสียสละออกอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องแสดงให้เห็น ด้วยการเรียน การรู้เข้าใจในชีวิต ที่เราได้สั่งสมเป็นประสบการณ์ ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ชีวิต เราก็เรียนรู้เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ท่านบอกว่าเรียน เพื่อให้เป็นทุน ทำงาน ก็ให้เป็นบุญ ใช้ชีวิตก็ให้เป็นคุณ แล้วเราจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต สมกับที่เราได้เรียนรู้ชีวิตมา เรียนให้เป็นทุน เราเกิดมา เราก็ไม่มีทุนรอน ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ จำเป็นจะต้องเสาะแสวงหาทุน ด้วยการเรียน การศึกษาการพัฒนาตนอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเรียนได้มากเท่าไหร่มีความรู้มากเท่าไหร่ ก็เหมือนกับเรามีทุนมากเท่านั้น ยิ่งคนที่เก่งๆเรียนให้เป็นทุนดีๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาทุนในการเรียน เพราะเรามีการเรียนเป็นทุน นี่คือทุนการศึกษาที่มีความมั่นคงและแน่นอนสำหรับตัวเรา และเราสามารถที่จะหาให้กับตัวเราได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่น เมื่อเราเรียนดี จนเป็นทุนในการใช้ชีวิตของเรา เดี๋ยวสิ่งทั้งหลาย ก็จะมาสนับสนุนเราไปโดยปริยายล่ะ เพราะเขาเห็นความเพียรพยายามในการศึกษาเล่าเรียน ในการเรียนรู้ชีวิต ให้มีความรู้ความเข้าใจและความมั่นคง เรียนให้เป็นทุน ทำงานให้เป็นบุญ ก็เหมือนกันแหละเวลาเราทำงาน ถ้าเราไปมุ่งสิ่งอย่างอื่นแล้วมันไม่เป็นบุญหรอก โดยเฉพาะ โดนอำนาจ ของความโลภโกรธหลงความอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากเป็นอยากดังมาครอบงำแล้วมันก็ไม่เป็นบุญหรอก แต่ถ้าเราใช้ชีวิตกับการทำงาน ด้วยการมองเห็นว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็คือการทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา เราก็จะมีความสุขว่า ทุกงานที่เราทำนั้น ล้วนแต่มีสาระสำคัญมีคุณค่าทางด้านจิตใจ เรียกว่าถ้าเราให้เกียรติกับงาน สุดท้ายงานก็จะให้เกียรติกับตัวเรา ว่าคนที่ทำงานดีขนาดนี้ทำงานเก่งขนาดนี้มีความเข้าใจในขนาดนี้ ก็สมควรที่จะขยับขึ้นไปทำงานที่มันดีกว่านี้ ทำงานที่มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้นั่นคืองานให้เกียรติตัวเรา โดยเริ่มต้นจากการที่เราให้เกียรติกับงาน ไม่ใช่ไปหมิ่นดูงานว่าโอ้เล็กน้อยงานไม่มีความสำคัญ ให้คนอื่นทำเราไม่อยากทำงานที่คนไม่ ยกย่องสรรเสริญไม่นับหน้าถือตาเนี่ยเพราะฉะนั้นงานทุกงาน ถือว่าเป็นงานที่มีเกียรติ ยิ่งเราทำด้วยความเข้าใจตามหลักพระพุทธศาสนา ก็เหมือนกับว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเรามีความสุขในการทำงาน ในหลักของพระพุทธศาสนา การเรียนรู้ทำยังไงถึงจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เราจะมีวิธีการในการเรียนรู้ยังไง แน่นอนว่าขั้นต้นต้องไปคบหาสัตบุรุษ สัปปุริสังเสวะ ต้องหมั่นคบหาคนดี คนมีคุณธรรมคนที่สามารถจะแนะแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเราได้ แน่นอนว่า เราก็สามารถรู้แล้วล่ะใครที่เป็นประโยชน์กับตัวเรา สามารถสร้างคุณความดีแนะนำในทางที่มีประโยชน์ให้กับตัวเราได้ก็ต้องไปคบหา มันไปเจรจา ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไป ซักถามปัญหาที่เกิดขึ้น หรือให้ท่านได้แนะนำ หนทางในการใช้ชีวิตว่าทำยังไงถึงจะมีความสุข เพราะสัตตบุรุษในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นกัลยาณมิตรชั้นดีนะ ทุกอย่างเราไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยตัวของเราจำเป็นต้องมีกัลยาณมิตร คอยสนับสนุน เรามาอยู่ร่วมกันมากๆก็เป็นกัลยาณมิตรของกันและกัน เป็นมิตรที่ดีงาม เป็นมิตรที่เกื้อกูลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เป็นมิตรที่ชักนำในทางที่ดีไม่แนะนำในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ คือทุกอย่างเนี่ย มันทำให้เราเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ชีวิตในลักษณะแบบนี้ ต้องมันคิด ที่มันอิงกับกุศลธรรม ถ้าเราสังเกตว่า ช่วงที่เรามีเวลาว่างๆเนี่ยเราก็ลองคิดถึงอรรถธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามันจะทำให้เราเกิดความแตกฉาน ความรู้นั้นมันก็จะขยายออกมา จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ขยายออกไปเรื่อยๆแล้วเราจะมีความสนุกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันมีอะไรอีกเยอะที่จะต้องให้เราเรียน โดยเริ่มต้นจากกระบวนการเรียนชีวิตนี่แหละเพื่อสื่อไปถึงหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา นี่ก็คือทำให้เราเกิดปัญญา ด้วยวิธีการคิดโยนิโสมนสิการนี่แหละ ต้องคิดให้มันเป็นระบบระเบียบ คิดเพื่อเข้าถึงคุณค่าแท้ มากกว่าคุณค่าเทียม คิดหาทางออกได้ไม่ไม่เฉพาะนึกถึง สิ่งที่มันเป็นประโยชน์หรือสิ่งที่มันเป็นโทษแต่ต้องหาทางออกจากสิ่งที่มันเป็นคุณและเป็นโทษให้ได้ เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ถ้าแปลโดยพยัญชนะเรียกว่าการกระทำไว้ในใจ โดย สาวหาไปถึงต้นเขาของสิ่งที่เกิดขึ้น คือไปที่เหตุเกิดของสิ่งนั้น ถ้าว่าตามหลักของอริยสัจก็คือสมุทัยนั่นแหละ ถ้าทุกข์ก็คือปรากฏการณ์ ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ทุกข์คือปรากฏการณ์ สมุทัยคือตัวบงการ นิโรธคือสภาวะการมรรคคือวิธีการในการปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นสมุทัยต้นตอ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะตัวปัญหา เราก็ต้องรู้ว่ามันมาจากไหน หลังจากที่ เราเจอเจอกับความทุกข์ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นอย่างนี้ เราก็ต้อง เรียน เพื่อให้เข้าถึงความทุกข์เรียนชีวิตเพื่อให้เกิดความทุกข์ ดีไม่ดีท่านเรียนไปอาจจะได้ปริญญาจากการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความทุกข์ได้ที่บอกว่าเรียนรู้ทุกข์ จะทำให้เราได้รับปริญญาเพราะว่าความทุกข์คืออะไร ปริญญาตังปริญเยยัง เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดความทุกข์ กำหนดชีวิตของเราได้เท่ากับเราจบปริญญา คือความรู้รอบความรอบรู้ ยิ่งสาวไปถึงตัวต้นเกิด ของปัญหาก็คือสมุทัย เราก็สามารถละสิ่งนั้นได้ถูกต้องตามแนวคำสอนของพระพุทธองค์ แม้กระทั่งว่าการปฏิบัติตามหลักธรรม ที่มันเหมาะสมกับ สภาวะการที่มันเกิดขึ้นหรือว่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องไปหาธรรมะที่มันเหมาะแก่กันและกันมา จริงอยู่หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย คนก็อาจจะมองว่าเหมือนยาหม้อใหญ่ เอามารักษาโรคอะไรมันก็ได้หมดนะ มันก็ได้หมดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะรักษาได้ดีขนาดไหนเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต้องอาศัยหลักธรรมานุธรรมปฏิบัติ ปฏิบัติให้มันสมควร แก่สิ่งที่เราต้องการหรือแก่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น จึงจะสามารถดับความทุกข์ได้ส่งเสริมชีวิตของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้ บางทีคนเราจะทำความดีก็รู้สึกอายๆเขินๆเหมือนกันนะ ยิ่งไปอยู่ในสังคมกลุ่มกลุ่มคนที่ ไม่นิยมในการทำความดี ในการช่วยเหลือคนอื่นหรือช่วยเหลือชีวิตคนอื่น คันจะเข้าไปช่วยเดี๋ยวก็หาว่าเป็นแกะดำหรือคนที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ก็เกิดความรู้สึกอายๆเขินๆทั้งๆที่การทำความดีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีความ อายหรือความเขิน จะบอกว่าทำดีไม่ต้องอาย ทำดีได้อายอดนะ ทำดีได้ทุกด้าน ทำนานๆทุกด้านได้อายอดนะ ทำดีเป็นนิสัย ชั่วจะได้ไม่มีช่อง เรียกว่าบุญมาปิดช่องไม่ให้ชั่วมันเกิดขึ้นมา ทำดีไม่ต้องลอง ดีของแท้ของจริง ไม่ทิ้งผู้ทำอย่างแน่นอน ผู้ทำจะอยู่ที่ไหนมันก็ตามไปส่งเสริมสนับสนุนอยู่นั่นแหละไม่ต้องกลัวว่าทำไปแล้วมันจะสูญหายไป หรือว่ามันจะไม่มาเยี่ยมเราอีกเลยไม่ใช่ รับรองว่าบุญกุศลที่เราทำไปนะไม่ทิ้งตัวเราไปแน่นอน เพราะฉะนั้นทำดี ก็ไม่ต้องเกรงถ้าเราเล็งเห็นคุณความดี ทำดีไม่ต้องกลัว เพราะความชั่ว ย่อมไม่กล้ามาสู้ดี ทำดีไม่ต้องหวั่น เพราะสักวันต้องได้ดี ทำดีก็ไม่ต้องไหวอยู่ที่ไหนดีที่นั่นมั่นใจได้เลย ในคุณความดีของเรา นั่นคือมีศรัทธาที่ตั้งมั่น ต่อการใช้ชีวิต ต่อการทำคุณความดี เพราะฉะนั้นการเรียน อันดับแรกเราต้องมีศรัทธาในสิ่งที่เรากำลังจะเรียน ถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้หรือองค์ความรู้ที่เรามีอยู่นั้นจะสามารถศึกษาให้เข้าใจได้ มันก็ล้มเหลวตั้งแต่คิดแล้ว ยังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ ดังนั้นศรัทธาที่ตั้งมั่น ทำให้เรานี่ มีความมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่ทำมากขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะชีวิตของคนเรานี้ มันก็มี นิยามหรือมีวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป โดยหลักทั่วไป คนก็จะนึกถึงชีวิตอยู่สามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือชีวิตที่สนุกสนาน รูปแบบที่สองก็คือชีวิตที่ดี รูปแบบที่สามคือชีวิตที่มีความหมาย ชีวิตที่สนุกสนาน ก็เหมือนกับชีวิต ในวัยเด็ก วัยกำลังต้องการความสนุกสนาน ในชีวิตแม้กระทั่งการเรียนรู้ ก็ต้องให้มีความสนุกสนานในการเรียนรู้เรียนไปเพลิดเพลินไป ไม่ใช่เรียนแบบเครียดมากจนเกินไปก็ไม่ดี มันขัดกับอุปนิสัย ของคนวัยเรียนรู้ที่เป็นวัยเด็ก พอเรียนรู้ขึ้นมาแล้ว มีความรู้ มีสติปัญญามีความสามารถก็นำเข้ามาสู่การประกอบสัมมาอาชีวะ ส่วนชีวิตที่มีความหมาย แน่นอนว่าเมื่อ ผ่านวัยการทำงานมาแล้วเราก็ต้องการ หาความหมายให้กับชีวิต คือเรากำลังตั้ง ความหมายว่าชีวิตของเรามันคืออะไร บางทีเราก็มานั่งคิดทบทวนเวลาว่างๆหรือเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาตกลงแล้วชีวิตของเรามันคืออะไร ควรจะใช้ชีวิตยังไง ถึงจะเหมาะสมกับเพศกับวัยกับสถานะความเป็นอยู่ในปัจจุบัน อันนั้นชีวิตที่มีความหมายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราหาความหมายให้กับชีวิตของเราได้ เราก็จะเดินตามทางความหมายที่เราได้ตั้งไว้ และเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความสงบร่มเย็นตลอดไปอันนี้ก็คือ ชีวิตที่ดี หรือชีวิตที่มีความหมาย การเรียนรู้ชีวิต ก็ทำให้เราได้รับประโยชน์ ทั้งความรู้สภาพจิตใจอารมณ์ความรู้สึกสิ่งแวดล้อม ทั้งทำให้เราได้เข้าใจ ในหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้วิธีการที่ดี ในการดำรงชีพอย่างมีความสุข และก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญจิตตภาวนา ก็ขอให้ทุกท่าน ได้มีจิตใจที่มั่นคงมุ่งตรงในพระพุทธศาสนา เรียนรู้ให้เข้าใจให้เกิดความหมายให้เกิดคุณค่ากับชีวิตของเราตลอดไป รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ อำนาจบารมีคุณความดีที่เราทุกท่านได้ร่วมกันอบรมสั่งสมมาทั้งในอดีตปัจจุบันและจะได้บำเพ็ญต่อไปในอนาคต จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองด้วยโภคะสมบัติบริวารสมบัติอิสริยสมบัติสมบัติที่มนุษย์พึงปรารถนาทุกประการ มีสติปัญญาแตกฉานเห็นแจ้งแทงตลอดในอรรถธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้นปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอความปรารถนาที่ทุกท่านได้ตั้งไว้ดีแล้วนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ได้เรียนรู้ชีวิตกันแล้วหวังว่าจะนำไปปรับใช้กันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะช่วงหน้าคุณแม่ปรางและจะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดดุสิดารามกรุงเทพมีเรื่องของปัจจุบันขณะมาฝากแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
เจริญสุขญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน หัวข้อธรรมะที่บรรยายคือปัจจุบันขณะ ขณะคือการเวลา การเวลาที่เป็นปัจจุบัน คือเวลาปัจจุบันมาถึงเราแล้วเนี่ย ปัจจุบันมาถึงเราเราจะถอยหลังก็ไม่ได้ ถอยหลังก็คือไปหาอดีต แล้วจะไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ไปหาอนาคต นั่นแหละเหมือนกับเราขับรถนี่เขาห้ามเขาห้ามอะไรเขาเขาใช้คำห้ามย้อนสอน ห้ามย้อนสอนด้วยและห้ามห้ามแซงคิวด้วย ย้อนสอนก็แสดงว่าถอยไปหาอดีต คำว่าอดีตในที่นี้คือสิ่งที่เราได้ประสบมาในอดีตเรื่องความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี ดังนั้นจะไม่ให้คำนึงถึงอดีต กล่าวและคำนึงอดีตสมมติความสุขความสุขก็ที่เราได้รับแล้วมันก็ผ่านมาแล้ว แต่ถ้าท่านผู้ใดยังยึดติดในอดีตคำว่ายึดติดก็คือจิตเรายังยึดติดในอดีตนั้นเป็นยังไงบ้าง เอาอดีตความสุขที่เราเคยมีความสุขในอดีตที่เราเคยมีมาอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ เราต้องอยู่กับตัวปัจจุบันปัจจุบันเราเป็นอย่างไรเรารับตัวปัจจุบันนั้น พูดง่ายๆมือทั้งสองมือนี้เรารับกรรมเรื่องปัจจุบันปัจจุบันขณะ ขณะหนึ่งหนึ่งขณะที่เรามีชีวิตนี่ปัจจุบันขณะหลายอย่างปัจจุบันขณะที่เป็นวินาทีนาทีชั่วโมงหรือปัจจุบันขณะในวันปัจจุบันขณะ สัปดาห์ปัจจุบันขณะเดือนหรือปัจจุบันขณะเป็นปีก็ได้นี่ก็เหมือนกันถ้าท่านทั้งหลายทำขณะปัจจุบันก็คือปัจจุบันไม่ดีและเป็นไงบ้าง ปัจจุบันไม่ดีอย่าลืมว่าปัจจุบันจะต้องกลายเป็นอดีตแน่นอน ถ้าเราทำปัจจุบันไม่ดีและอดีตของเราจะดีไหมนั่นผ่านไปแล้วเราจะได้อดีตอันหวานชื่นมาไม่ไม่ได้ นั่นเป็นหลักสำคัญที่ว่าทำปัจจุบันให้ดี ทำปัจจุบันให้ดีก็คือพอใจในปัจจุบันเราจะไม่แซงคิวเรียกว่าถ้าขับรถก็จะไม่ผ่าไฟแดงผู้ที่ผ่าไฟแดงเป็นไงบ้างผ่าไฟแดงก็คือไปยังมาไม่ถึงเลยไปจิตไปอนาคตแล้วไปอนาคตจะเอาอะไรได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงแต่ถึงอย่างไรก็ตามอนาคตจะต้องกลับต้องมาถึงปัจจุบันแน่นอนปัจจุบันก็คือนาฬิกาที่หมุนไปถึงอนาคต อันซึ่งทำอนาคตนั้นให้เป็นปัจจุบันได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านทั้งหลายที่ผ่าไฟแดงเสียแล้วไปทำอนาคตก่อนไม่ได้ ในหลักของการปฏิบัติการเจริญสติท่านมุ่งเน้นเรื่องของปัจจุบัน ปัจจุบันก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ทำก็กำลังสร้างคุณสร้างประโยชน์กำลังประกอบอะไรต่างๆทำหน้าที่การงานนั้นแหละตัวปัจจุบันตัวปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราก็คือตัวปัจจุบัน ปัจจุบันจิตต้องทำอยู่กับตัวปัจจุบันปัจจุบันทำทำดีที่สุดเพราะว่าอดีตเป็นบทเรียนอนาคตยังมาไม่ถึงมองไม่เห็นถึงทำปัจจุบันดีเดี๋ยวอนาคตก็มาเป็นปัจจุบันและจะดีในที่สุดความสุขความเจริญย่อมจะมีแก่ทุกท่านผู้ที่อยู่ในขณะปัจจุบันหรือปัจจุบันขณะนี้อย่างสิ้นเชิงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งใดที่น่าสนใจบ้าง รอติดตามกันนะคะ ที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรังแล้วและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลาขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกคืนวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ